ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับ Ultraman Fighting Evolution 0 หรือศูนย์นั่นแหละ รอบนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กัน ซึ่งเป็นตัวร้าย ผมชอบเรียกมันว่าไอ้ทองหยอด วันนี้ก็จะมาเล่นไอ้ทองหยอดกัน ทองหยอด มาเริ่มเลย ปั๊บก็จะเอาผมชอบเอาเป็นไอ้ตัวที่มันตีติดไฟอะไม่รู้ชื่ออะไร อุ้ยบัตตัน กูตายแน่นอน เออ ใช่ตัวนี้แหละ ตีติดไฟ โอ๊ยโทรศัพท์ก็กระตุก บัตตันก็ยาก ตัวเล่นก็ไม่ถนัดจะเอาอะไรไปรอดวะ เจอมีดแน่ ช่วยเนาะให้บ้าง ให้กูบ้าง ให้ผมบ้างพี่ บัตโต บัตตัน บัตเตียนอะไร ไอ้บัตเตียน บัตโต มา ไอ้มึง ให้กูบ้าง มากิน หลบได้เอ้ยเนาะไอ้ทองหยอดไอ้กาก ไอ้ทองหยอดไอ้กาก แทบทำอะไรไม่ได้เลย ชุงโอ้ย ให้กูบ้างเฮ้ย ให้กูบ้างใจเย็นๆ ไอ้ควาย ไอ้ควายไม่ให้กูเลย รอบนี้จะประยุกต์พลิกแพลง รอบนี้จะประยุกต์พลิกแพลงละ รอบแรกก็กันไว้ก่อน ตีได้ก็ตีไปก่อน กูเกลียด โอ้ยเนาะตีแรงอยู่ <sighs> คือตัวนี้มันมีท่าโกงอยู่ คือใช้ ultimate อะเราจะใช้ท่า ultimate ใช่ไหม เราจะแปลงร่างเป็นสัตว์ แปลงร่างเป็นฝ่ายตรงข้าม แล้ว mana เราจะไม่มีหมดเลย แล้วก็ใช้สับ เราก็สามารถใช้ skill ไปเรื่อยๆ ดูนะ เป็นบัตตันอีก ทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูล้มก่อน เฮ้ย my turn มึงไปดิ ใช้ไปเรื่อยๆเลย ใช้ได้เรื่อยๆนะ อ้าว เสียเวลา เฮ้ย โทรศัพท์ก็แหลก ตัวก็กาก บัตตันก็โหด กดก็ไม่ติดอีก โอ้ยชีวิต นี่แหละ กูเกลียดบัตตัน ต้องเป็นผู้พัฒนาเกมคนสร้างอุลตร้าแมน เอาบัตตันออกไปแล้ว โอเคไม่เล่นแล้วไอ้ทองหยิบทองหยอดอะไรเนี่ย ฮู้เซ็ง มานะ มาเล่นอุลตร้าแมนแจ็คดีกว่า มาเล่นอุลตร้าแมนแจ็คดีกว่า ดีสุดละ เอาเมบิอุสแล้วกัน เอาบัฟเป็นเมบิอุส อุ้ย มาแล้ว ไม่แน่ เตอเตอโคตรเกลียดไอ้ตัวนี้เลย นี่แน่ อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ เอาลืม เจอแน่ โอ้ไม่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  อย่าเลย นี่แน่ ไม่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  อย่าอย่า ไอ้ อีกรอบ หัวร้อน ว่าแล้วอุ่นแน่ อุ่นแน่ ต้องอธิบายไว้ก่อน คือ ตัวผมมันเป็นอี้หยังบ่ฮู้ คือเวลาเล่นเกมตอนกลางคืนแล้วความกากจะเพิ่มขึ้นแบบพันๆ เปอร์เซ็นต์เลย ความกากจะเพิ่มขึ้นแบบพันๆ เลย แบบ 1000% แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่เล่นได้แบบนานๆ แบบเล่นได้นานๆ โอ้ยน้อง เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ งบ มา บ่าวเมเบียมกูมาแล้ว ผู้บ่าวเมเบียม กูไม่ได้จะจับ เจอผู้บ่าวเมเบียม ไม่ได้จะจับ มึงก็ดึงจังเลย มึงก็ดึงจังเลย หยุดดึงได้แล้ว เลิกดึงได้แล้ว ตายซะ ฮู้ เชี่ย มา คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ หิวข้าว บาย